ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะตะกี้ฝนตกเยอะมาก ไม่ใช่ตะกี้แหละตอนนี้กำลังตกอยู่หน้าดินตรงนั้นคือลื่น คือลื่นมากลงจานรอบสองไม่รอด ไม่ผ่านเลยไม่สวย นะก็เลยบอกยอมเพราะว่าฝนมันตกหน่อยๆหน้าดินมันก็แฉะแบบมันลื่นแล้วก็เลยมาลองดูตรงนี้ก่อน ว่ามันจะไอ้นี่ไหม โอ้ยโอ้ย ฝนตกเยอะเนี่ยเริ่มแรงลงมาเรื่อยๆแล้ว เปียก โอ้ยหงายหลัง แกบอกอยู่ไม่รู้จะรุนไปไหมถ้ารุนไม่ไปก็ต้องเว้นไว้ก่อนตรงที่ตรงแรกอ่ะ สวยอยู่ แต่อันตรงนู้นไม่ผ่านเลยค่ะไม่ได้เรื่องแย่มาก น้องเราก็ซ่อม มารุนไปไหม ก็ไปอยู่ มีคนถามตากล้อง ว่า รถไถ มันมีใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ ทำไมถึง บอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ เข้าใจค่ะมันมีใหญ่กว่านี้มีใหญ่กว่านี้เยอะก็มี ใหญ่กว่าเจ้ายักษ์เยอะมีค่ะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าในความ ที่ชื่อ ยักษ์ใหญ่ มันเป็นชื่อเล่นเจ้ายักษ์นะคะ เพราะรถเนี่ยคันเนี้ยมันมีชื่อจริงชื่อเล่นมันมีวันเดือนปีเกิดครบแหละ เอกสารครบแหละ วันเอามาวันนู่นวันนี้ มันชื่อเล่นชื่อเจ้ายักษ์ แล้วก็เขามีชื่อจริงด้วยเจ้ายักษ์เนี่ยอย่างที่บอกค่ะรถที่บ้านอะไรที่บ้าน มันจะมีชื่อทั้งนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บ้านมีชื่อ หมายถึงรถนะคะทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นี้มีชื่อทั้งนั้นเลย อยู่กับเราเราก็ต้องตั้งชื่อให้ใช่ไหมคะจริงๆเรารู้แหละเราใหญ่ใหญ่กว่านี้เยอะมีตัวใหญ่แบบ โหแล้วแรงเยอะกว่านี้ด้วยมี เราก็ไม่ได้บอกว่าของเราใหญ่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละ ชื่อค่ะชื่อเป็นชื่อเขา ชื่อน้องชายเรา เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์ ก็พอรุนได้อยู่ อีกนะอีก ถ้าเยอะกว่านี้ก็ไม่น่ารอด ฝนเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่า ไอ้นี่เพราะฝนมันทำให้ถนนลื่นไอ้ดินลื่นไม่ใช่ถนน ให้ดินมันลื่น มันก็จะลำบากนิดนึง อันนี้ก็ โอ้ยขากล้อง มันลื่นแล้วมันคุยโอ้ยประหยัดเสียงใหญ่ดีเลยกัน ลื่นคุย ล้อหลังดูข้างหลังคุยอย่างไร อ้อยเตาหู ไม่ไปก็ไม่ต้องรุนนะพอแล้วกลับบ้าน รอบหน้าค่อยมาใหม่ คาราคาซังมากค่ะแปลงนี้บอกตรงๆสารภาพ ไม่รอด โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์90ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ มันไม่รอดค่ะแปลงนี้ แบบ โอ้ กลายเป็นภาษาใต้เขาบอกว่าลำลาบมากเลยนะคะ ไม่เสร็จ พอเดี๋ยวนี้เสร็จเราต้องดำเนินการอีกใช่ไหมคะต้องกวาดถ้าไม่แห้งจริงๆลำบากเลย อ๋อตกซอกแซกซอกแซกอย่างนี้ด้วย มันคุย โอ้ค่อยๆดึงมาทีนิดทีนิดนะก็เล่นซะใหญ่เอามาเยอะแยะมันก็แบบ พอเห็นเจ้ายักษ์รุนคุย อยากได้แมคโครเลยโอเคค่ะน่าจะไม่รอดเดี๋ยวเราไปหาผู้จัดการสักนิดนึงบอกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารอบหน้านะคะคลิปหน้าค่ะ